โอ้ มาเบิ่งบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ หล่นเต็มดินพี่น้องเอ้ย มันลูกกากซากอยู่เนาะ ซุมอยู่ใต้ล่างนี่ก็หลาย ซุมอยู่เทิงๆ ก็หลายบัดนี้ สุกเบิดเลย เอาล่ะพี่น้อง รู้สึกว่าสิถ่ายยากกว่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ หมากน้อยหมากใหญ่มีเบิดละพี่น้องเอ้ย สุกหลายอยู่ มื้อนี้ บักนาวต้นนี่ประมาณ 15 ปีได้อยู่พี่น้อง 15 16 ปีได้พี่น้องเด้อ บักนาวต้นนี้ ต้นใหญ่ หมากดก ซุมอยู่ตารางเนี่ยบ่ต้องถาม มันหลาย โอ้น่ะ หล่นเต็มดินอยู่พี่น้องเอ้ย หล่นเต็มดินอยู่ แล้วกะเอาทีละหมากละหมากไปก่อน มันกะสิเอายากหน่อยหนึ่ง เพราะต้นมันแหมบลงพี่น้อง มันหนังหมากมันแหมบลง เฮาก็คอยดึงเอา หมากน้อยบ่เอา เอาแต่หมากใหญ่ เอาแต่หมากที่สุกแล้วพี่น้อง เอาแต่หมากที่สุกแล้วเนาะ โอ้ จับกล้องบ่ค่อยได้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันแหมบโพด จับกล้องบ่ค่อยได้ปานใด โอ้ พี่ซุมอยู่ตารางบัดเนี่ย เป็นแถวเลย เอา ไปอยู่ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว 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 เอา ยังเหลือหลายอยู่ คาหมากคาต้นอยู่ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว อ๊บ โอ้ย โอ้ โต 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 หมากมันน่ะดกอยู่ดอก มันหนักหมากมันแหมบลงเนาะพี่น้องเนาะ มันแหมบลง แล้วก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยล่ะ เพราะว่าต้นมันหนักหมากมัน
โอ้ ถุงกับพลอยกันเลย ถุงขาดแล้ว
หนักหมากพี่น้อง เออ พลอยเอาใส่ถุงปุ๋ยก็ได้ดอก เอา เออ บ่ต้องห่วงเรื่องหมาก คุณภาพหลาย คุณภาพหลาย คุณภาพดี ต้นก็อุดมสมบูรณ์ พากันหนักหมากหล่นลงเบิด คนบ่เบิ่งจักเทื่อ เออ นี่พี่ก็มีพี่ ง่าน้อยๆ ต่ำๆ นี่ก็ โอ้ ดกบ่หยอกคือกัน เก็บใส่ถุง เอามา เออ แถบทั้งพี้ก็หล่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งพี้ก็หล่นหลาย บ่มีผู้ใดดูแล บ่มีผู้ใดมาเบิ่งเลย หล่นถิ่มหมด คาเฮ็ดแต่นาเลย หลังจากเก็บบักนาวมาจากใต้ต้นแล้ว หรือว่าท้องเติ้น ก็สิได้มาคัดออก หมากสุกไว้ต่างหาก หมากดิบไว้ต่างหาก หมากใหญ่หมากน้อยคัดออกนะพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนแล้ว สิได้มาคัดออกอีก ว่าหมากใดมันบ่เน่า หมากใดเน่า ซุมเน่าคัดออกไป โอ้ เป็นตาน้ำหลายเว้ย หน่วยใหญ่หน่วยตรง หน่วยงามใช่ไหมน่ะ ซุม พู้นน่ะ ซุมกล้องไปใกล้ๆ พู้น ครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งบักนาวแล้ว สิได้มาเบิ่งผักอีนางเลิศ หรือว่าผักอีเลิศเนาะพี่น้องเนาะ เป็นป่าเป็นป่าอยู่นี่ครับ ถ่ายอยู่แถวเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ บ่ไปถ่ายไกลดอก ของอยู่ของกิน แม่นเบิด ป่าผักอีเลิศนี่พี่น้องเอ้ย ป่าบักใหญ่พุ้นละ มีข่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ข่าก็มี ผักอีเลิศก็หลาย เทิงคา คานี่อยู่เทิงเนาะ ไผ่เลิศอยู่ใต้เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกได้ประมาณ3 ปี ผักอีนางเลิศหรือว่าผักอีเลิศนี่ล่ะพี่น้อง เป็นป่าเป็นป่าอยู่ มื้อนี้ก็คือจังฝนสิตกนี่แดด โอ้ฮ้อนหลายแท้ๆเลย บัดนี้ก็สิเป็นพริกเนาะพี่น้องเนาะน่ะ มักพริกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มันสิเป็นป่าพริกมันน่ะ ป่าพริกสด พี่น้องบัดนี้สิมาอันต้นส้มโอเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ ต้นส้มโอหลังบ้านนะพี่น้องเด้อ ต้นนี้ก็ปลูกประมาณ6 ปีพี่น้องต้นส้มโอต้น ต้นส้มโอ โอ้ยมันสูงกว่าหลังเฮียนต้นส้มโอนี่แหม หมากล้นเบิด เหลือก็บ่หลายดอกเทิงหั่น โอ้มื้อนี้ก็แดดร้อนขนาดเลย ส้มโอส้มโอ ครับพี่น้อง ก็ได้เบิ่งของอยู่ของกินเรียบร้อยแล้ว ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ